ก็อยู่ที่การพิจารณาของผมด้วยแต่ว่าช่วงนี้ในช่วงตัดสินใจก็คือก็ดูการกระทำหรือว่าดูอะไรการกระทําก็อาจจะมีญาติพี่น้องด้วยเข้ามาสอดแสงสอดเนมอะไรเงี้ยก็ต้องจัดการให้มันเสียตัวเก่าหรือขยะอ๋อก็เห็นเขาว่ากันอยู่แต่ว่าเขาผมไม่ได้พูดถึงเรามาเพราะเราไม่ได้สำคัญขนาดนั้นเราไม่ได้สําคัญขนาดที่เขาจะพูดถึงเราขนาดนั้นเราไม่ใช่ขยะเราไม่ใช่เราไม่ใช่พวกเก่าที่เป็นขยะเราไม่รับ กดดันเพราะว่าอยู่คนละอยู่คนละโหมดเป็นแค่คนรู้จักแล้วก็เป็นเป็นแคพ่พ่อของพ่อของพ่อของลูกแม่แม่ของลูกแค่นั้นครับไม่มีอะไรกดดันแล้วแต่ไม่มีอะไรในใจใช่ไหมมีอะไรในใจอีกไหมในใจไม่มีครับเพราะอย่างที่บอกว่าตอนนี้เหลือแค่คว่าพ,พ่อกับแม่แล้วก็รู้จักกันแค่นั้นเพื่อนกันแค่นั้นเป็นเพื่อนเป็นมู่กันครับแล้วนองเหมอนี่เราได้คุยกันบ้างไหมครับคุยกันเฉพาะเรื่องงานถ้าเรื่องส่วนตัวจะไม่คุยเลย อยู่ในขั้นตอนดำเนการก็คือเราก็เห็นกันว่าจะแบ่งล้วใช่ไหมคะตี้ก็อยู่ที่การพิจารณาของผมด้วยแต่ว่าช่วงนี้ในช่วงตัดสินใจถ้าคือก็ดแบูบการกระทำหรือว่าดูอะไรการกระทำและสมมติว่ามันไม่ลงตัวนะคือยากจะไปโอนตำแหน่งไหมคะไม่ไปแล้วของกระแสนะไม่ไปแล้วเพราะว่าพูดในระกาณระกาแฉก็พูดหมดแล้วนะ,นะแต่ว่าก็ถือบอกว่าดูเป็นรายวันรายวันไปแต่ไม่มีอะไรแน่นอนนะ ไม่มีอะไรแล้วนะครับคือสบายใจแล้วตอนนี้ต่างคนต่างทำพยานใช่อยู่ใครอยู่มันแล้วผมก็มีหน้าที่ผมเยอะแยะมากมายไม่มีเวลาไปสนใจใครเลยต่มันยุ่งว่าเราทะเลกันหรือเปล่าก็อาจจะมีญาติพี่น้องด้วยเข้ามาสอดแสงสอดเนมอะไรเงี้ยก็ต้องจัดการให้มันเสร็จแต่สำหรับเราแบบทางความเีบร้อนอยู่นะตอนนี้ไม่ได้ทะเลาะอะไรกันนะแต่ว่าน่าจะมีคนที่สามที่สี่เข้ามาพูดมาอะไรเงี้ย มีส่วนนะครับมีส่วนอยู่แล้วเรามีโอกาสได้แบบส่วนตัวกับพี่แอลเลยไหมคะว่าแบบเ,เรื่องราวังไงอะไรเงี้ยไม่มีครับเพราะไม่ได้คุยกันเลยคุยเฉพาเรื่องลูกกับเรื่องงานเท่าน,านั้นถ้าเรื่องส่วนตัวก็ไม่ได้คุยเลยเราการังวลไหมคะว่าเขาเองจะเข้าใจเราผิดไม่ด้วยหรเอไม่ไมกังวลครับพาอไม่ได้สนใจอยู่แล้วอย่าง่อนมีเรื่องรถที่แบบว่าเราแชร์แล้วมันใช้ค่อยบขงคนแรงคนก็บอกว่ามันอาจจะไม่ขอหรือเ่าเพราะเรป็นเด็กอะไรเงี้ยมันเียวเรื่องอะไรนะ ที่เราโดนอย่างนั้นคิดดีแล้วว่าคิดดีแล้วว่าพอเราตไต่ตองว่า<อ>คืออยู่ดีไม่หยาบไม่อยาบคือดีๆคนอย่างผมไม่เคยพอูดอะไรนะต้องมีมาสก,กิดก่อนถึงจะโพูด<อ>เราเราไต่ตองแล้วว่าเอ๊ะมันควรหรือไม่ควร,คร,ควรก็ไม่ขนาดนั้นหรอกก็รอที่บา้านไปว่าอย่าพูดนะหยุดพูดนะอ,ดนะอะไรแบบนี้ครับแต่ท้ายมันก็ไม่หยุดใช่มครับก็เหมือนจะหยุดแต่ว่าก็ไม่หยุดแต่ว่าก็ตอนนี้ก็เงียบนะเงียบแล้ว ทางกับที่ภรรยาครับแต่เราต้งมีน้อยใบไบ,บ้างมาณแบบมีเมปเลืองบ้างมีตึงไปครับเรื่องอะไรครับเรือ่องที่ผ่านมาอะไรอย่างเงี้ยก็ทุกอย่างคำตอบเนาะ อะไรเนาะแต่ว่าผมพูดในมุมมองของผมเองครับเพราะว่าถ้าไม่พูดก็โดนด่าพูดก็โดนด่าเพราะแล้วพูดดีกว่าแต่พูดในความที่เหมาะสมพอดีพินกรก่อนนี้ว่าอพูในคนวทีว่าขึ้นขยะ่เก่กันครับไม่มีป้าเขาก็เลี้ยงโอเคเลี้ยงดีโอเคเลยครับ ก็มาหาหน่อยมารับหน่อยเมื่อวานนี้ก็ไปหาเขาอยู่ล้วเเรรราาาออยยยกจะไมีนต่ังผมพร้อมตลอดนะแต่ว่ามันก็อยู่ที่ให้ให,ให้เกียรคนที่เขาเรียกมาก่อนด้วยหนักมากถามอยาพัดข่าววันเทิงกอดคลายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ที่ YouTube Channel t o p ดาราและแฟนเพจ f a c e b o o ท็อปดาราได้เลยนะคะแต่เดี๋ยวก่อนอยังไม่หมดนะคะอย่าลืมกดซุปเปอร์แตงให้กำลังใจทีมงานท็อดารากันด้วยนะคะ